สวัสดีค่ะ เรามาถักดอกไม้กันนะคะ เตรียมคล้องไหมเป็นวงกลมค่ะ ให้ปลายไหมเส้นที่สั้นอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นถักล็อกห่วงหนึ่งครั้ง เราจะถักชิ้นงานลงในช่องห่วงนี้ค่ะ เริ่มที่โซ่สอง หนึ่ง สอง จากนั้นให้ถัก F ลงในช่องห่วงนี้ทั้งหมดเก้าหลักนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมาได้สามห่วง แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทีละสองห่วง สองครั้งนะคะ F หลักที่หนึ่ง ต่อไป F หลักที่สอง F หลักที่สาม ค่ะก็ถักต่อไปให้ครบเก้าหลักนะคะ ถักถึงหลักที่เก้าแล้วนะคะ พอครบเก้าหลักชิ้นงานจะได้แบบนี้ค่ะ จะรวมเป็นสิบหลัก รวมโซ่สองที่ขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นให้ดึงปลายไหมเส้นที่สั้นนี้ค่ะ เพื่อขยับชิ้นงานให้ชิดกันนะคะ ชิ้นงานจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ คล้ายๆวงกลมนะคะ จากนั้นก็ถักเชื่อมชิ้นงานนะคะ ถักลงตรงโซ่สองนี้ค่ะ แทงเข็มลงไปควักไหมมา ได้สองห่วง แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านอีกหนึ่งห่วงมาเลยนะคะ หรือที่เรียกว่าลอหอค่ะ แล้วก็ถักล็อกหนึ่งครั้ง ดึงปลายไหมขึ้นมา แล้วก็ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะ ปลายไหมก็เย็บซ่อนไว้ด้านหลังได้นะคะ ชิ้นงานก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นส่วนของเกสรด้านในนะคะ ต่อไปถักกลีบดอก ใช้ไหมต่างสีหรือสีที่ชอบได้เลยนะคะ ถักเชื่อมกับเกสรดอกไม้นะคะ ถักลงตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมสีชมพูมา แล้วก็ถักล็อกหนึ่งครั้ง จะเริ่มถักกลีบดอกที่โซ่สี่นะคะ ขึ้นโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถักพอสองคอค้างไว้ในหลักเดียวกันเจ็ดครั้งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง แทงเข็มลงในหลักถัดไป ควักไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดทีละสองห่วงสองครั้งนะคะ ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง ให้ไหมค้างไว้ที่ปลายเข็มแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้ให้ครบเจ็ดหลักค่ะ ถักลงหลักเดียวกันนะคะ นี่หลักที่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ หลักที่สอง ถักลงหลักเดิมเลยค่ะ ควักไหมมาแล้วก็ปลดทีละสอง สองครั้งนะคะ ให้ค้างไหมไว้บนปลายเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักหลักถัดไปค่ะ หลักที่สาม หลักที่สี่ ถักลงหลักเดิม หลักที่ห้า ถักลงหลักเดิม หลักที่หก และหลักที่เจ็ดค่ะ ถักลงหลักเดิม ก็ถักครบเจ็ดหลักแล้วนะคะ รวมแปดหลักกับโซ่สีที่ขึ้นนะคะ ก็นับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลักนะคะ บนปลายเข็ม แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านด้านบนนะคะ ดูดีๆนะคะ หลักแรก ปลดหนึ่งห่วงนะคะ ครั้งต่อไปปลดทีละสองห่วงนะคะ เกี่ยวไหมลอดผ่านทีละสองเลยค่ะ ต่อไปก็ลอดผ่านทีละสอง เกี่ยวไหมลอดผ่านทีละสอง เกี่ยวไหมลอดผ่านสองหลัก เกี่ยวไหมลอดผ่านทีละสองนะคะ จนถึงหลักสุดท้ายสองหลักนะคะ พอถักครบแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถัก X ลงระหว่างหลักนะคะ เราจะไม่ถักลงหลักนี้หลักนี้เราจะไม่ถักนะคะ ให้เว้นไปสองหลักนะคะ เริ่มต้นให้ถัก X ลงระหว่างหลักนี้เลยค่ะ ถัก X หรือควักธรรมดาไปเลยนะคะ ระหว่างช่องถัดไปถัก X หลักที่สามถัก X ลงหลักถัดไป พอถักมาได้ สาม เอ็กซ์ นะคะ ตรง X หลักที่สามให้ถัก ขึ้นโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก X ลงในช่องหลักเดิมนี้ค่ะ ถักลงหลักเดียวกันนี้เลยนะคะ ถัก X ก็จะได้เป็นมุมกลีบแหลมๆนะคะ ต่อไปก็ถัก X ไปอีกสามหลักค่ะ ถัก X หนึ่ง สอง หลักที่สามค่ะ กลีบดอกตรงกลางจะเป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ ต่อไปปิดกลีบดอกค่ะ โซ่สี่เหมือนเริ่มต้นนะคะ เหมือนตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถักรอหอปิดกลีบดอกลงช่องเดิมนี้เลยนะคะ ถักลงหลักเดียวกันนี้เลยค่ะ แทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา ได้สองห่วง แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านอีกหนึ่งห่วงมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ได้กลีบดอกแล้วนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตรงปลายจะมีความแหลมขึ้นนะคะ เราก็จะถัก กลีบแบบเดียวกันนี้ไปให้ครบห้ากลีบเลยนะคะ โซ่สี่แล้วก็ถักพอสองคอค้างไว้ในหลักเดียวกันเจ็ดครั้งนะคะ กลีบต่อไปค่ะ ขึ้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นถักคอสองคอค้างไว้ในหลักเดียวกันเจ็ดครั้งค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ถักลงหลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ปลด ทีละสองห่วงสองครั้งนะคะ ก็ค้างไหมไว้แบบนี้ค่ะ หลักที่หนึ่ง ต่อไปหลักที่สอง ถักลงหลักเดิม แล้วก็ค้างไว้แบบนี้ หลักที่สาม ถักลงหลักเดิม ปลดไหมทีละสองห่วงสองครั้ง ให้เหลือไหมไว้บนปลายเข็มแบบนี้นะคะ ต่อไปหลักที่สี่ ถักลงหลักเดิม ต่อไปหลักที่ห้า ถักลงหลักเดิม หลักที่หกถักลงหลักเดิม ปลดสองครั้ง เหลือไหมไว้บนปลายเข็มนะคะแล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่เจ็ด แทงเข็มลงไปควักไหมมา ปลดทีละสองห่วงสองครั้ง ครบเจ็ดหลักแล้วนะคะ จะมีไหมทั้งหมดแปดห่วงในปลายเข็มนะคะเพราะว่ารวมกับโซ่สีที่ขึ้นด้วย เหมือนเดิมค่ะพอถักครบแล้วแล้วก็เกี่ยวไหมลอดห่วงนะคะ ครั้งแรกปลดหนึ่งหลักนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านหนึ่งหลักมา ต่อไปปลดทีละสองห่วงนะคะ ปลดทีละสองห่วงไปเรื่อยๆนะคะ ปลดทีละสองค่ะ สอง ปลดทีละสอง ปลดทีละสอง ก็ ถักมาจนจบแล้วนะคะ ต่อไปก็ถัก X นะคะ หลักแรกเว้นสองหลักนะคะต่อไปก็ถัก เว้นทีละหลักนะคะ ถักลงตรงนี้นะคะ X หลักที่หนึ่ง หลักถัดไป X หลักที่สอง หลักถัดไป X หลักที่สาม พอได้ สาม เอ็กซ์ แล้วนะคะ แล้วก็ถัก โซ่สองขั้นนะคะหนึ่ง สองแล้วก็ถัก X ลงหลักเดิมนี้ค่ะ แล้วเราก็ถัก X ไปอีกสามหลักนะคะ ในช่องละหลักนะคะ X หลักที่หนึ่ง สอง สามพอถัก X ครบแล้วนะคะให้ถัก ปิดกลีบดอกเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่สี่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ถักกรอหอลงหลักเดิมนี้นะคะ แทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมาได้สองห่วงแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านอีกหนึ่งห่วงเลยนะคะ ได้สองกลีบแล้วนะคะ จะได้กลีบดอกแบบนี้ค่ะตรงมุมจะซ้อนกันขึ้นนิดๆนะคะ กลีบต่อไปอีกสามกลีบก็ถักเหมือนสองกลีบนี้เลยนะคะ ถักให้ครบห้ากลีบค่ะ เริ่มที่โซ่สี่เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ถักพอสองคอค้างไว้ในหลักเดียวกันเจ็ดครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ปลดทีละสองหลักสองครั้ง แล้วก็ค้างไหมไว้แบบนี้นะคะ ถักต่อเลยค่ะ ก็ถักมาถึงกลีบที่ห้าแล้วนะคะ ตรงนี้ปลดหนึ่งครั้งก่อน แล้วก็ปลด ทีละสองมาเรื่อยๆนะคะ ปลดทีละสองนะคะ พอปลดทีละสองมาครบแล้วก็ถัก X ค่ะ ครั้งแรกเว้นสองหลักนะคะ X ลงตรงนี้ค่ะ X หนึ่ง สอง สาม พอถึงหลักที่สามก็ขั้นด้วยโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก X ลงหลักเดิม แล้วก็ถัก X ไปอีกสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็ ปิดกลีบดอกที่โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็ถักลงหลักเดียวกันเลยค่ะ ถักลอหอหรือถักลอดห่วงนะคะ เดี๋ยวไหมลอดห่วงอีกหนึ่งห่วงมาเลยค่ะ สุดท้ายก็ถักลอดห่วงลงตรงโซ่สีที่ขึ้นนี้นะคะ ถักลงตรงนี้เลยค่ะ แทงเข็มลงไป ควักไหมมา แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านมาเลยนะคะ แล้วก็ถักล็อกหนึ่งครั้ง ดึงไหมขึ้นมาแล้วก็ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะ ปลายไหมก็เก็บซ่อนไว้ด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วค่ะ ดอกไม้กลีบซ้อนสวยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ